สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาเจอกันในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะ จริงๆแล้วเราควรจะได้เจอกันในห้องแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรนักเรียน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะ โรงเรียนแจ้งเปิดวันไหนแล้วเราก็จะได้ไปเจอกันในห้องเรียนนะคะะแต่สัปดาห์นี้เดี๋ยวเรามาเรียนกันแบบเดิมเลยก็คือแบบในคลิปวิดีโอกันก่อน เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้เป็นหน่วยเดียวกับเรื่องที่เราได้เรียนผ่านมาแล้วนะของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือ ยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอัตราส่วนอยู่นะคะ เรื่องในวันนี้ก็คือโจทย์ปัญหาอัตราส่วนนั่นเองอ่าเดี๋ยวเราจะใช้นะความรู้ที่เราได้เรียนมานะในสัปดาห์ที่แล้วหรือว่าสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะมาทำมาแก้โจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับอัตราส่วน แล้วไอ้โจทย์ปัญหาที่มันเกี่ยวกับอัตราส่วนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะยังไงอ่ะเดี๋ยวนักเรียนไปดูกันเลยนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวครูขอทบทวนความรู้ของเราก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้ความรู้ในเรื่องของอ่าอัตราส่วนที่เท่ากันนะมาใช้ในการแก้โจทย์ปัญหานะคะ อ่ะข้อนี้ ตรงนี้นะไม่ใช่เศษส่วนนะนักเรียนมันคืออัตราส่วนที่เขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะแต่มันคืออัตราส่วนมันจะอ่านว่าสามต่อหกอัตราส่วนหกต่อสิบสองนะคุณครูอยากจะทราบว่าอัตราส่วนสองอัตราส่วนนี้นะมันเท่ากันหรือเปล่าอ่ะมันเท่ากันหรือเปล่า นักเรียนมีวิธีการคิดยังไงว่ามันจะเท่ากันไหมอ่าด้านบนนักเรียนก็ต้องดูจากอัตราส่วนตัวแรกก่อนนะเป็นอัตราส่วนด้านบนนะคะสามกับหกและอัตราส่วนด้านล่างก็คือหกกับสิบสองอ่ะสังเกตเห็นไหมเอ่ยว่าสามเนี่ยกับหกเนี่ยสามแล้วไปหกอ่ะมันเพิ่มขึ้นนักเรียนด้านล่างอัตราส่วนด้านล่างมันก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันเลยหกก็เพิ่มไปเป็นสิบสองแล้วมันเพิ่มขึ้นยังไงคะ อ่ะมันเพิ่มขึ้นเท่ากันนะมันคูณทั้ง อ่าตัวบนแล้วก็ตัวล่างนะเมื่อคูณด้วยสองแล้วมันก็จะได้อัตราส่วนตัวนี้นะสามคูณสองก็ได้หก หกคูณสิบสองก็ได้สิบสองนะคะดังนั้นเราก็พิสูจน์ได้แล้วว่าอัตราส่วนนี้นะสามต่อหกกับอัตราส่วนหกต่อสิบสองมันมีค่าเท่ากันนั่นเองนะคะเพราะว่าเมื่อมันคูณด้วยจำนวนนับนะเมื่อมันคูณด้วยจำนวนนับ จำนวนหนึ่งทั้งตัวบนและตัวล่างนะมันได้ ค่าที่ออกมาแล้วมันเป็นหกต่อสิบสองแบบนี้นะคะแสดงว่ามันเท่ากันนั่นเองอะลองดูตัวนี้บ้าง แปดต่อสิบกับอัตราส่วนสี่ต่อห้าอ่ะเท่ากันไหมเอ่ย ดูนะว่าอัตราส่วนตัวที่สองตัวนี้นะ ด้านบนมันมีค่าลดลงด้านล่างมันก็มีค่าลดลงเหมือนกันเลยแสดงว่านักเรียน มันก็อาจจะเท่ากันหรือว่าไม่เท่ากันก็ได้นะเราจะต้องพิสูจน์โดยการ คิดก่อนดูตัวบนเรามาดูก่อนว่า แปดนะทำยังไงให้มันได้สี่อ่ะโดยที่มันลดลงดังนั้นเราจะต้องเอาไปหารนั่นเองนะเราจะต้องใช้การหารแปดหารอะไรได้สี่ อ่ะแปดหารสองได้สี่แล้วสิบ หารอะไรได้ห้าล่ะ สิบก็หารสองเช่นเดียวกันนะแสดงว่า เมื่อเรานะนำสองนะไปหารทั้งตัวบนและตัวล่างนะมันก็จะได้คำตอบเท่านี้นะคะก็คืออัตราส่วนสี่ต่อห้านั่นเองนะนักเรียนเห็นไหมเอ่ยเราสามารถพิสูจน์ได้แล้วว่าอัตราส่วนเหล่านี้นะมันเท่ากันหรือเปล่าโดยนักเรียนจะต้องดูว่าเมื่อเรานำจำนวนนับมาคูณทั้งตัวบนและตัวล่างนะมันได้เท่ากับอัตราส่วนที่เขาให้มาหรือเปล่านะคะอ่ะโอเคนะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยในเรื่องของโจทย์ปัญหาอัตราส่วน ก่อนอื่นเราต้องมาดูขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาอัตราส่วนก่อนนะเราได้ผ่านโจทย์ปัญหามา หลายรูปแบบแล้วนักเรียนทั้งในเรื่องของพื้นที่ความยาวรอบรูปของวงกลมของรูปหลายเหลี่ยมนะเราก็แก้โจทย์ปัญหากันมาหลายครั้งแล้วซึ่งทุกครั้งนะคุณครูก็จะบอกว่ามันจะมีขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาอยู่สี่ขั้นตอนด้วยกันนะคะยังจำกันได้ไหมเอ่ยว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง อ่ะขั้นตอน นี้นะคะก็คือ หนึ่งเลยทำความเข้าใจโจทย์นั่นเองต่อมาขั้นตอนที่สองก็คือเราจะต้องวางแผนนะหรือคิดวิธีการแก้โจทย์ปัญหานั้นเนาะว่าเราจะใช้วิธีไหนใช้การบวกการลบต้องใช้ความรู้เรื่องไหนในการแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้ต่อไปขั้นที่สามก็คือลงมือทำตามแผนที่วางไว้ก็คือเราวางแผนยังไงเราจะใช้เรื่องไหนในการแก้โจทย์ปัญหาเราก็คิดตามลำดับขั้นหรือว่ามันคือขั้นที่เราจะแสดงวิธีทำนั่นเองและขั้นสุดท้ายก็คือตรวจคำตอบก็ดูว่าคำตอบนั้นนะที่เราได้มามันมีความสมเหตุสมผลหรือเปล่านะกับคำถามนะคะบางครั้งนักเรียนอาจจะคิดหาคำตอบแล้วอาจจะคิดเลขผิดเมื่อได้คำตอบมาแล้วมัน มันดูจะไม่สมเหตุสมผลนักเรียนก็จะต้องลองทบทวนดูใหม่นะลองทบทวนดูใหม่ว่าเอ๊ะเราพลาดขั้นตอนไหนไปหรือเปล่านะคะอ่ะโอเคนะเดี๋ยวเราก็จะใช้สี่ขั้นตอนนี้ในการแก้โจทย์ปัญหาอัตราส่วนนะคะ อ่ะเรามาดูโจทย์ข้อแรกกันเลยโจทย์ข้อนี้มีอยู่ว่าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งขายนมสี่ขวดราคาแปดสิบบาทถ้าสายใจต้องการซื้อนมสิบสองขวดสายใจจะต้องจ่ายเงินกี่บาทอ่ะก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องทำความเข้าใจโจทย์นักเรียนดูว่าโจทย์เขากำหนดอะไรมาให้ดูว่าโจทย์เขาถามอะไรนะคะอ่ะข้อนี้โจทย์เขาก็กำหนดมาให้เราว่า อ่ะนมน่ะสี่ขวดเขาขายในราคาแปดสิบบาทแล้วเขาก็ บอกว่าแล้วถ้าซื้อสิบสองขวดล่ะถามว่าจะต้องจ่ายเงินกี่บาทเขาต้องการทราบว่า ถ้าเราจะซื้อสิบสองขวดเราจะต้องจ่ายเงินกี่บาทนะเราก็เขียน เป็นแสดงวิธีทำได้ว่านะนักเรียนอ่ะ เมื่อกี้นี้นมสี่ขวด ราคาแปดสิบบาทอ่ะคุณครูก็ทำเป็นรูปภาพมาให้ดูนะเพื่อให้เห็นได้ชัดเจนขึ้นนะนมสี่ขวดเขาขายในราคาแปดสิบบาทแต่ถ้าคุณครูไม่ต้องการซื้อสี่ขวดละคุณครูอยากจะได้สิบสองขวดละเราจะคิดได้ยังไงนักเรียนดูตามนี้เลยนะก่อนอื่นเราก็เขียนมาก่อนเลยในสิ่งที่ตัวกำหนดมาให้นะนมสี่ขวดราคาแปดสิบบาทเราก็จะได้อัตราส่วนว่าเราก็จะต้องเขียนอัตราส่วนก่อนอัตราส่วนของจำนวนนมเป็นขวดต่อราคานมเป็นบาทนะอัตราส่วนในโจทย์ปัญหาข้อนี้มันมีหน่วยที่ไม่เท่ากันดังนั้นเราก็จะต้องระบุหน่วยของเขามาก่อนนะคะอัตราส่วนของนมเป็นขวดต่อ ราคานมเป็นบาทเราจะเขียนได้ว่า สี่ต่อแปดสิบนั่นเองนะคะอ่ะคุณครูเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนเลยนะจะได้สี่ต่อแปดสิบแบบนี้นะตัวบนก็คือ จำนวนนมแล้วก็ตัวล่างนะคะก็คือราคาของนมนะคะ <coughs> ทีนี้ โจทย์เขานะก็ถามว่า แล้วถ้าต้องการซื้อนมสิบสองขวดดังนั้นนักเรียนก็มาคิดได้อย่างดังนี้นักเรียนนำเศษส่วนนำอัตราส่วนตัวนี้นะสี่ต่อแปดสิบนะคะ อ่ะมาเท่ากับสิบสองต่ออะไรก็ไม่รู้ตรงนี้นะคะนักเรียนสังเกตดูนะอัตราส่วนตัวด้านบนมันก็คือจำนวนนมเป็นขวดนั่นเองนะ ด้านล่างมันก็คือราคาของนมดังนั้นจำนวนนม สี่ขวดต่อ แปดสิบบาทด้านบนนี้สิบสองขวดเราจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ล่ะอ่ะนักเรียนก็จะต้องหาแล้วว่า ในช่องสี่เหลี่ยมนี้เราจะต้อง เติมอะไรไปนะจะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะทำได้ยังไงนักเรียนก็ดูเมื่อกี้นี้เราก็ทบทวนกันมาแล้วนะในเรื่องของอัตราส่วนที่เท่ากันดังนั้นเราก็มาดูว่าสี่แล้วไปสิบสองนะแสดงว่ามันเพิ่มขึ้นนักเรียนอัตราส่วนมันก็จะเพิ่มขึ้นนะ ดังนั้นข้างล่างตรงนี้มันก็จะ เพิ่มขึ้นด้วยนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ทราบได้ยังไงเราก็จะต้องคิดแล้วว่าเอ๊ะด้านบนตรงนี้นะสี่ไปสิบสองนะมันไปได้ยังไงนักเรียนมันเพิ่มขึ้นแสดงว่าเราจะต้องใช้การคูณนั่นเองนะการคูณด้วยจำนวนนับจำนวนหนึ่งแหละ แล้วจำนวนนับนั้นคือจำนวนอะไรล่ะ สี่คูณอะไรเราได้สิบสองคะ สี่ สาม สิบสองแสดงว่าด้านบนนะมันคูณสามแล้วได้สิบสองนักเรียนอัตราส่วนที่เท่ากันมันจะต้องคูณทั้งตัวด้านบนแล้วก็ตัวด้านล่างแสดงว่าด้านล่างของเราก็จะต้องคูณด้วยสามเหมือนกันเลยนะแปดสิบคูณด้วยสามเหมือนกันเลยก็จะได้แปดสิบคูณสามเท่ากับสองร้อยสี่สิบนะคะดังนั้นเราหามาได้แล้วตัวนี้อัตราส่วนที่หายไปในช่องสี่เหลี่ยมก็คือสองร้อยสี่สิบนั่นเองเราก็ตอบได้เลยว่า สายใจนะต้องการต้องจ่ายเงินสองร้อยสี่สิบบาทนั่นเองนะคะอ่ะโอเคนะข้อแรกผ่านไปแล้วอาจจะยัง งงๆอยู่บ้างเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อที่สองกันต่อ ข้อนี้โจทย์มีอยู่ว่าร้านค้าแห่งหนึ่งขายดินสอสองแท่งในราคาสิบสองบาท ฟ้าใสต้องการซื้อดินสอหกแท่ง ฟ้าใสต้องจ่ายเงินเท่าใดนะคะ ข้อนี้ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือถ้าซื้อหกแท่งจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ แต่โจทย์เขาให้มาว่าซื้อดินสอสองแท่งนะ จะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่คะสิบสองบาทนะ ตามที่โจทย์เขาให้มานะ ซื้อสองแท่งต้องจ่ายเงินสิบสองบาท แล้วถ้าคุณครูจะซื้อดินสอนะ อ่ะ หกแท่งล่ะ จะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะคะ เราก็เริ่มจากการเขียนอัตราส่วนของเขาได้เลย เขียนอัตราส่วนของจำนวนดินสอนะ จำนวนดินสอที่มีหน่วยเป็นแท่งต่อราคาของดินสอนะคะ ที่มีหน่วยเป็นบาทนั่นเอง เราก็จะเขียนอัตราส่วนได้ว่า สองต่อสิบสอง นะคะ ทีนี้เราได้อัตราส่วนมาแล้ว เราก็หาแล้วว่าทีนี้ถ้าเกิดว่าต้องการซื้อหกแท่งล่ะจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นักเรียนก็จะต้องเริ่มตั้งต้นด้วยการเขียนอัตราส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้ก่อนคือ สองต่อสิบสอง เท่ากับอ่ะด้านบนคือหกนะเขา ให้มาแล้วนะว่าดินสอหกแท่งอ่ะดินสอหกแท่งจำนวนดินสอก็จะต้องเป็นส่วนด้านบนส่วนด้านล่างตรงนี้ก็คือราคาดินสอนะคะ ราคาที่เราต้องจ่ายนั่นเอง ซื้อสองแท่งจ่ายสิบสองบาท แล้วถ้าซื้อหกแท่งจะต้องจ่ายกี่บาทอ่ะเราก็หาเหมือนเดิมเลยเมื่อกี้นี้นักเรียนดูนะ อัตราส่วนมันเพิ่มขึ้นนะคะสองแล้วไปหกแสดงว่าด้านล่างมันก็จะต้องเพิ่มขึ้นเหมือนกันอ่ะสองคูณอะไรแล้วได้หก สองคูณสามได้หกแสดงว่าด้านล่างเราก็จะต้องมาคูณสามเหมือนกัน ก็จะได้สิบสองคูณสามก็จะได้สามสิบหกนั่นเองนะสิบสอง สาม สามสิบหกนะตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะช่องสี่เหลี่ยมที่หายไปตรงนี้มันก็คือราคาที่เราต้องจ่ายนะคะ เมื่อเราซื้อดินสอหกแท่งนะคะอ่ะก็ตอบได้เลยว่าฟ้าใสต้องจ่ายเงินสามสิบหกบาทนั่นเอง อ่าโอเคนะข้อที่สองผ่านไปแล้ว ไปดูข้อต่อไป ข้อนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องซื้อขายกันอยู่นะคะนักเรียน เพราะว่าอัตราส่วนที่เราเจอกันบ่อยๆนะในชีวิตประจำวันก็คงจะต้องเป็นเรื่องของการซื้อของขายของนะคะอ่ะ ข้อนี้โจทย์มีอยู่ว่าแม่ค้าขายเสื้อในราคาโหลละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ถ้ายายบัวต้องการซื้อเสื้อเพียงสี่ตัวยายบัวต้องจ่ายเงินเท่าไหร่อ่ะโจทย์เขาก็ให้มาแล้วว่าเสื้อราคาโลละ หนึ่งพันสองร้อย บาท อยากจะถามว่าโลละคำว่าหนึ่งโลนะนักเรียนมันจะมีเสื้อทั้งหมดกี่ตัว หนึ่งโหล อ่ะก็จะมีเสื้อทั้งหมดสิบสองตัวนั่นเองนักเรียนนะคะมีเสื้อสิบสองตัวนะคะเขาบอกว่าสิบสองตัวนี้นะขายในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทอ่ะเขาบอกว่าราคาโหลละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะก็จะต้องแปลงมาก่อนนะว่าไอ้หนึ่งโหลนะเขาจะมีกี่ตัวเขาจะขายกี่ตัวมันก็คือสิบสองตัวนั่นเองขายในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนี้เขาอยากจะทราบว่าถ้าต้องการซื้อแค่สี่ตัวละอ่ะซื้อในจำนวนที่มันน้อยลงนักเรียน ในราคาสี่ตัวเราจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่แน่นอนนะว่า เสื้อสิบสองตัวราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะถ้าเราจะซื้อแค่สี่ตัวนักเรียนราคามันก็จะต้องน้อยกว่า หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเองนะคะอ่ะเราเริ่มจากการเขียนอัตราส่วนก่อนเลยอัตราส่วนของจำนวนเสื้อเป็นตัวต่อราคาเสื้อเป็นบาทนะคะก็จะเขียนได้ว่าสิบสองต่อ หนึ่งพันสองร้อย นั่นเองด้านบนก็คือจำนวนเสื้อด้านล่างก็คือราคาเสื้อนะคะ เราก็จะ หาได้แล้วว่าถ้าต้องการซื้อเสื้อสี่ตัวจะต้องจ่ายเงิน เท่าไหร่นักเรียนก็เขียนออกมาในรูปนี้เลยนะอัตราส่วนตัวแรกที่โจทย์กำหนดให้และอัตราส่วนที่สองนะคะก็คืออัตราส่วนที่เราจะต้องหานั่นเองแต่ทีนี้เมื่อกี้นี้นักเรียน อ่ะสิ่งที่เราต้องการหานะมันอยู่ด้านบนใช่ไหมคะมันอยู่ด้านบน ครูอยากจะหาส่วนที่มันอยู่ด้านล่างดูบ้างอ่ะหรือเมื่อกี้ด้านล่างเหมือนกันอ่ะโอเคนะเมื่อกี้ก็อาจจะด้านล่างเหมือนกันนักเรียนก็จะต้องดูตำแหน่งให้ถูกต้องนะว่าเขาถามอะไรช่องสี่เหลี่ยมนี้จะต้องอยู่ด้านบนหรือจะต้องอยู่ด้านล่างนะคะ อ่ะ ด้านบนก็คือเป็นจำนวนเสื้ออ่ะข้างบนสิบสองจ่ายเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้าซื้อสี่ละจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ดังนั้นนักเรียน มันจะต้องลดลงจะต้องเป็นอัตราส่วนที่ลดลงนะคะสิบสอง หารอะไรแล้วได้สี่บ้าง สิบสองหารสามได้สี่แล้วด้านล่างก็จะต้องหารสามเช่นกันนะคะต้องหารสามเช่นกันก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อย หารด้วยสามก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย อ่ะสี่ร้อยนั่นเองนะคะก็จะได้สี่ร้อยนั่นเองดังนั้นเราก็ตอบได้แล้วว่าข้อนี้ถ้าเราซื้อเสื้อนะคะสี่ตัวเราจะต้องจ่ายเงินจำนวนสี่ร้อยบาทนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อนี้บ้างข้อนี้เป็นเรื่องของการซื้อขายเช่นเดียวกัน ในสหกรณ์โรงเรียนนักเรียนเขาขายปากกาสองด้ามในราคาสิบสี่บาท อ่ะสองด้ามในราคาสิบสี่บาทนะคะถ้าเกิดว่าเมย์นะมีเงินเจ็ดสิบบาทเมย์จะซื้อปากกาได้ทั้งหมดกี่ด้ามล่ะอ่ะได้ทั้งหมดกี่ด้ามเดี๋ยวเรามาดูกันนะเขาบอกว่าสองด้ามนะสองด้ามถ้ามีเงินสิบสี่บาทนักเรียนเราก็จะซื้อปากกาได้สองด้ามแล้วถ้าถามว่ามีเงินเจ็ดสิบบาทล่ะจะซื้อได้กี่ด้ามอ่ะเราก็มาคิดเหมือนเดิมเลยเริ่มจากการเขียนอัตราส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้ก่อนเลยก็คือจำนวนปากกาเป็นด้ามต่อราคาของปากกาที่เป็นบาทนะคะด้านบนก็คือเขียนจำนวนของปากกานะคะก็จะได้สองต่อสิบสี่นั่นเองนะคะ ได้มาแล้วทีนี้ โจทย์เขาก็ถามว่าถ้าเกิดว่ามีเงินเจ็ดสิบบาทล่ะมีเงินเจ็ดสิบบาทก็จะได้ อัตราส่วนว่าสองต่อสิบสี่เท่ากับ อะไรก็ไม่รู้ต่อเจ็ดสิบอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ก็คือจำนวนของปากกานั่นเองเราไม่ได้หาราคาแล้วเราจะหาจำนวนของของที่เราต้องการซื้อว่าเราจะได้กี่ชิ้นถ้าเรามีรามีเงินจำนวนเท่านี้นะคะดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามมันก็คือส่วนด้านบนนักเรียน มันคือจำนวนของปากกานะคะส่วนด้านล่างตรงนี้มันก็คือ ราคาที่เราจะต้องจ่ายนั่นเองอย่างอัตราส่วนนี้ถ้าซื้อปากกาสองด้ามจะต้องจ่ายเงินสิบสี่บาทแล้วถ้าเรา มีเงินอยู่เจ็ดสิบบาทเราจะได้ปากกาทั้งหมดกี่ด้ามนะคะดังนั้นตัวอัตราส่วนตรงนี้ที่เราต้องการทราบมันก็จะอยู่ด้านบนนะคะอ่ะ เราก็คิดได้แล้วว่า นักเรียนเห็นไหมเอ่ยว่า อัตราส่วนตรงนี้เป็นอัตราส่วนที่เพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะเพราะว่าเราสังเกตได้ว่าสิบสี่แล้วไปเจ็ดนะสิบสี่บาทแล้วไปเจ็ดสิบบาทดังนั้นมันจะต้องเป็นอ่าอะไรที่เพิ่มขึ้นนะเป็นอัตราส่วนที่เพิ่มขึ้นสิบสี่ทำยังไงให้ได้เจ็ดสิบล่ะมันก็จะต้องเอาไปคูณจำนวนนับจำนวนนึงนะคะซึ่งสิบสี่คูณอะไรได้เจ็ดสิบเอ่ย สิบสี่คูณห้านั่นเองนะก็จะได้เจ็ดสิบนะคะด้านบนเราก็จะต้องคูณห้าเช่นกันนะจะได้สองคูณห้าเท่ากับ สิบนั่นเองอ่ะเราก็ได้คำตอบมาแล้วนะว่าถ้าเกิดว่าเรามีเงินเจ็ดสิบบาทนะคะเราจะซื้อปากกาได้ทั้งหมดสิบด้ามนั่นเองนะคะโอเคนะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะว่าการแก้โจทย์ปัญหานะเราจะต้องใช้ความรู้ในเรื่องไหนมาแก้นะก็คือความรู้ในเรื่องของอัตราส่วนที่เท่ากันนั่นเองนะคะนักเรียนก็จะต้องดูนะว่าโจทย์นะเขาต้องการทราบอะไรแล้วเขาให้อะไรมาบ้างเขากำหนดอะไรมาก่อนอื่นนักเรียนก็จะต้องเขียนให้มันอยู่ในรูปของอัตราส่วนก่อนนะคะอัตราส่วนแบบนี้ก่อนนะเราก็จะได้ทราบว่าตัวไหนถึงจะอยู่ด้านบนตัวไหนถึงจะอยู่ด้านล่างนะคะแล้วก็นำมาหาคำตอบเขียนให้ อยู่ในรูปของอัตราส่วนที่เท่ากันแบบนี้เราก็ต้องมาหาว่าเอ๊ะมีจำนวนนับไหนที่มาคูณกันแล้วได้จำนวนนี้นะคะโอเคนะเดี๋ยวอยากจะให้นักเรียนลองไปทำด้วยตัวเองดูนะ ในใบงานที่สิบนะคะในเรื่องของโจทย์ปัญหาอัตราส่วนนั่นเองนะคะเพียงหนึ่งข้อเท่านั้นนักเรียนโจทย์มีอยู่ว่าพ่อค้าขายส้มสามกิโลกรัมราคาหนึ่งร้อยบาทถ้าแป้งโกะต้องการซื้อส้มหกกิโลกรัมล่ะจะต้องจ่ายเงินเท่าใดนะคะเหมือนกันเลยนะทำเหมือนตัวอย่างด้านหน้านี้เลยนะคะแต่นักเรียนจะต้องเขียนอัตราส่วนขึ้นมาดูก่อนนะเป็นอัตราส่วนนะคะ จำนวนส้มที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อราคาส้มที่มีหน่วยเป็นบาทนั่นเองจากนั้นนักเรียนก็จะต้องมาดูว่า อัตราส่วนมันจะเขียนออกมาในรูปแบบไหนแล้วนักเรียนดูนะเขาบอกว่าโจทย์มันขายส้มสามกิโลกรัมราคาหนึ่งร้อยถ้าต้องการซื้อส้มหกกิโลกรัมแสดงว่าราคาที่ต้องจ่ายมันก็จะต้องเพิ่มขึ้นก็จะต้องมากกว่าหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะนักเรียนลองไป แสดงวิธีทำมาดูนะลองส่งมาให้คุณครูดูได้นะคะว่าถูกหรือเปล่านะคะแต่ว่าถ้านักเรียนได้ดูโจทย์ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะที่ครูแสดงวิธีทำให้ดูไปเมื่อกี้นี้นะก็น่าจะสามารถทำข้อนี้ได้นะคะโอเคนะสำหรับสัปดาห์นี้นะก็ไม่เยอะนักเรียนเราจะเรียนกันเรื่องเดียวเท่านั้นนะคะก็คือโจทย์ปัญหาอัตราส่วนนี้นะคะนักเรียนลองกลับไปทำเป็นการบ้านดูนะคะโจทย์ข้อนี้นะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะนักเรียนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ